ผมจำลองเหล่าเขตกิจ อายุ หกสิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบสอง หมู่ หก ตำบลหนองกด อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันอาชีพเกษตรกร ทำนาและปลูกสวนป่า ค้าขาย จากผลิตภัณฑ์ในสวนป่า ขายให้กับชุมชนครับ ครับแปลงนี้เนื้อที่ สิบหก ไร่ครับ แล้วผมได้แบ่งพื้นที่ปลูกสวนป่า สอง ไร่ มีไม้สัก มีไม้ยาง และไม้ยูคาลิปตัสหัวไร่ปลายนานะครับ แล้วข้างล่างครับก็มีปลูกกระชายครับ มีบุกปลูกกระชาย และก็มีย่านางครับย่านางนี้เพราะว่าผมจะมีหน่อไม้ขายทั้งปี ต้องเอาย่านางไปใส่ต้มหน่อไม้ครับ แปลงนี้ที่บ้านสวนตาเพียน คำว่าตาเพียนก็เป็นชื่อเล่นของผมเองนะครับ แปลงนี้มีเนื้อที่ ยี่สิบหก ไร่ เราได้แบ่งพื้นที่ทำนา เลี้ยงปลา ทำสวนป่า ครับ เราได้ปลูกป่า ห้า ระดับเลยครับ ครับ ป่าห้าระดับของเราก็มีไม้สูง คือยางนา ประดู่ ยูคาลิปตัส ไม้กลางคือมะม่วง ขนุน ไม้เตี้ย คือพริกมะเขือ ไม้เลี่ยดินก็แตงกวาแตงไทย และฟักทอง ไม้หัวใต้ดินก็คือกระชาย ข่า และอีลอกดอกกระเจียว มุดอยู่ในป่านี่ครับ จากการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง วันนี้เราก็มีพอกินพออยู่ เออพอใช้พออยู่พอร่มเย็น ก็จากการพึ่งพาตนเองจึงได้น้อมนำเอาศาสตร์พระราชาจากในหลวงรัชกาลที่เก้า มาประยุกต์ใช้ในสวนของเรา และได้รับการอนุเคราะห์จากป่าไม้จังหวัดนครสวรรค์ของเรา ให้ต้นกล้าและให้ความแนะนำให้ความรู้เป็นอย่างดี และติดตามการทำงานของเรามาโดยตลอดทุกๆปี ต้องขอบคุณมากๆครับ ครับบ่อน้ำบ่อนี้ เราได้ งบประมาณสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และพัฒนาที่ดิน และประมงจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับ เราก็ได้นำมาบริหารจัดการไว้ลด ต้นไม้ในโครงการปลูกสวนป่าของเราทั้งหมดนะครับ เพื่อจะให้มี น้ำไว้ใช้ในโครงการได้ตลอดทั้งปีครับ ครับอันนี้ก็คือ ลูกผลิตภัณฑ์จากบ้านสวนตาเพียน นี่ก็ลูกกระสุน นี่ก็ง่ามหนังสติ๊ก อันละ
สามร้อย
สามร้อยอันนี้ อันละหนึ่งร้อย
พร้อมเชือกก็ร้อยหนึ่ง
พร้อมมัด
พร้อมยางก็ร้อยหนึ่ง
สำเร็จรูป ยิงได้เลยหนึ่งร้อย แล้วลูกกระสุนนี้ก็ถุงละสิบสามบาทครับ ถ้าส่งก็ส่งถุงถุงใหญ่ครับถุงละ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
เนี่ยก็นั่งปั้นกันอยู่อย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็คือ บ้านตรงนี้ก็เป็นไม้จากสวนป่าของเรานะครับ เสาก็เป็นไม้สัก หลังคาก็ไม้สะเดา ซึ่งอยู่ในสวนป่าของเรา ที่เราปลูกไว้นะครับอายุสิบเจ็ดปีตรงนี้ไม้สักสิบเจ็ดปีครับณปัจจุบันนี้ มันก็สามสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ เออแล้วก็ ชุดนี้ก็คือไม้จากสวนป่าของเราเป็นไม้สักครับไม้ประดู่ รวมทั้ง ที่ที่นั่ง เก้าอี้ที่นั่งยาวของเรานี้ก็เป็น ไม้สักของเราในสวนป่าทั้งนั้นเลยครับ ครับ ฐานคนเอาถ่านวันนี้ เราก็ได้เอา กิ่งไม้ใบไม้ จาก สวนป่าของเราที่ได้จากสวนป่าของเรามีไม้กระถินไม้สะเดากิ่งไม้ประดู่ที่เราตัดแต่งกิ่งประจำปีก็เอามาเผาถ่านครับวันนี้ ครับผลที่ได้เราก็คือการเผาถ่านนะขายถ่านนะครับ กระสอบละสองร้อยบาท ครับวันนี้ที่บ้านสวนตาเพียนมีถ่านขายแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำส้มควันไม้ ที่ได้มาจากการเผาถ่าน ไม้ก็ไม้ในสวนของเรานี่แหละครับเพราะว่า ตอนนี้ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เราก็ได้นำออกมาขายในชุมชน กระติกละ หนึ่งร้อยบาทถ้าเป็นลิตรก็ลิตรละยี่สิบบาทครับ ทำให้เรามีรายได้พออยู่ได้ในชุมชนนี้สบายๆครับ ตรงนี้เราก็เป็นคะนาเงินล้านนะครับ ไม้ยูคาเราก็ตัดไปสองครั้งแล้วนะครับ เพราะว่า ตัดได้ครั้งละสี่หมื่น ก็เป็นแปดหมื่นแล้วครับ อนาคตคงเงินล้านคงอยู่ไม่ไกลนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นไม้ ประดู่ไม้ยางนา ไม้แดงไม้อะไรก็มีครบทุกอย่างนะครับ คะนาเงินล้านคงอยู่ไม่ไกลครับ อนาคตของลูกหลาน ครับ ไม้สักต้นนี้ อายุ สามสิบสี่ ปี ผมตั้งใจจะบริจาคให้วัดคลองธรรม จำนวนสี่ต้น ครับ ที่ตรงนี้จากเมื่อก่อน คันเขตมันอยู่ริมคลองนะครับ พอมารังวัดใหม่เราได้ เขา รัศมีคลองมันออกมา ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยได้บริจาคที่ ให้ทาง สาธารณะไปประมาณไร่สองงานครับ ครับ ถ้าย้อนเวลาไปได้ผมจะ ปลูกป่าตั้งแต่เริ่มต้น มีครอบครัวป่านนี้ผมก็คงรวยไปแล้ว